นะเดี๋ยวฝั่งนี้เลยครับมาเลยมาเลย อธิษฐานเอาเลยนะครับขอเลย วันนี้วันดีให้โชคให้หมาน น้องเต้ออกไปก็ให้ได้งานเยอะๆนะครับค่าแรงดีๆ
น้ำกินน้ำเรียงเลย คือคือเด้อสายงาน
ไปแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวไปหน้ารถนะครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปหน้ารถกัน เดี๋ยวจะมาถ่ายแนวนอนนะครับ เดี๋ยวทุกคนมองกล้องนะครับผมฝั่งนี้นะครับยิ้มนะยิ้มสวยๆเลยหนึ่งสองหนึ่งสองขอกดไลค์ให้หน่อยครับหนึ่งรูปโอเคครับยิ้มนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองเรียบร้อยเดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะขออีกรูปหนึ่ง โอเคฝากฝากไว้ก่อนฝากช่อดอกไม้ไว้ก่อนนะครับ รวยรวยเฮงเฮงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปไหว้ที่ตัวรถเนาะก็คือวิโอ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  วิธีการนะครับก็ บ้านๆนี่แหละไม่มีอะไรนะครับก็อธิษฐานขอไปนะครับ ออกลูกชายออกไปก็นะครับให้ค้ำให้คูณวันนี้วันดีนะครับก็ขอแทนลูกนะครับเพราะว่าแม่เนี่ยเป็นพระในบ้านคำพูดย่อมศักดิ์สิทธิ์เนาะมา ทางนี้เลยครับผมทางนี้เลย เดี๋ยวเข้าไปนั่งข้างในนะ อ้าวเริ่มเลยครับผม
เออเจ้าแม่นะนี่ก็ได้นำกลุ่มนำเดินเด้อลูกเต้าไปสายเดินทางก็ได้มีความสุขความเจริญมีการมีงานมีกิจกรรมตลอดนำกลุ่มนำเรือตลอดรอดฟังเด้อ ไปนำไปตลอดเวลาทุกบาทยางทุกเวลาที่เดินทางดอกจ้าทุก
ครับแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเนาะ
จ้า
อ่าที่เป็นช่อนะครับก็เอาวางไว้ฝั่งนี้ นะครับที่เป็นพวงก็เอาแขวนไว้ตรงนี้
จ้า
นะครับแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
นั่งไปห้องเขาที่บอกเลย
โอเคครับเริ่มเลย เดี๋ยว ลูกเอาออกก่อน
ฟังได้บ่ว่าก่อนได้บ่
ได้ครับได้ได้ ที่เป็นช่อก็วางได้เลย
แม่น้ำให้ใจน้ำกินน้ำเลี้ยงเด้อการงานการทั้งหมดจะปลอดภัย เป็นน้ำตลอดรอดฟังเด้อจ้า
สาธุสาธุโอเคเรียบร้อยงั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ่าเดี๋ยวผมแนะนำการใช้รถกับน้องแป๊บหนึ่งนะครับกระจกไฟฟ้าเคยใช้มาบ้างหรือยังครับ
ยังครับ
ยังใช่ไหมครับอ่าตัวนี้เวลาปรับกระจกมองข้างใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
เราจะต้องเลือกซ้ายหรือไม่ก็เลือกขวาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็โยกเอา
ครับ
นะครับพอเสร็จแล้วก็ไว้ตรงกลางคืนนะครับตรงนี้คือล็อกประตู
ครับ
กดล็อก นะครับและนี่คือล็อกกระจกก็คือรถเพิ่งติดฟิล์มไปนะครับประมาณสักเจ็ดวันค่อยใช้เนาะก็กดล็อกไว้ก่อนก็ได้
ครับ
ตัวนี้ก็คือกระจกฝั่งผู้ขับขี่เอาลงก็กดลงแบบนี้เอาขึ้นก็ขึ้นแบบนี้ นะครับพวกนี้ก็ก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้เนาะมันจะเป็นตัวปรับระดับไฟถ้าไฟมันสูงมากเนาะเราอาจจะใส่สัมภาระข้างหลังแล้วมันสูงเราก็ปรับลงอย่างนี้ นี่
ครับ
ครับถ้าศูนย์คือไม่มีบรรทุกเลยหนึ่งอาจจะบรรทุกสามร้อยโลสี่ร้อยโลนะครับถ้าหกร้อยโลก็เอาเป็นสอง สามอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ เปิดฝาถังน้ำมันฝั่งนี้นะครับนี่
ครับ
ฝากระโปรงฝั่งนี้
ครับ
น้ำมันนะครับเติมได้คือดีเซลสามารถเติมได้หมดเลยทุกชนิดนะครับที่เป็นดีเซลสามารถเติมได้หมดเลยเนาะแล้วก็ตัวเปิดไฟนะครับเนี่ย ด้านด้านนอกสุดนะครับหนึ่งครั้งมันจะเป็นไฟหรี่
ครับ
นะครับอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นไฟหน้าส่วนไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านในสุดนะครับนี่ นะครับแล้วก็พวกที่ไฟเลี้ยวเนาะก็ฝั่งนี้เนี่ยนะครับที่ปัดน้ำฝนก็จะเป็นฝั่งนี้
ครับ
เราต้องการปัดก็เอาลงด้านล่าง นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว เกียร์เกียร์ถอยหลังตัวนี้มันจะหกเกียร์เดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่ต่ายแนะนำให้แป๊บหนึ่ง เครื่องมือนะครับเวลาที่จะใช้เนี่ยเนี่ยมันจะมีที่ดึงอยู่ตรงนี้ ครับเนี่ย
ครับ
ดึงแล้วมันจะสามารถพับเบาะมาได้ แบบนี้
ครับ
นี่ แม่แรงเครื่องมือถอดยางอะไหล่จะอยู่ตรงนี้ยางอะไหล่จะอยู่ด้านท้ายนะครับนี่ ครับ เวลาเอาลงนะครับเวลาปิดเนาะ ปิดให้สนิทนะครับแล้วก็ตัวเข็มขัดเนี่ย ใช้ตัวเนี้ยล็อกไว้กับ กับตัวเหล็กเหล็กของหมอนรองนะครับ เนาะพวกหัวเข็มขัดมันจะได้ไม่ฟาดตัวถังครับ ตัวหน้าจอนะครับตัวนี้ อ่าถ้าต้องการเชื่อมเชื่อมต่อพวกบลูทูธพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการตั้งค่าเนาะ
ครับ
นะครับตรงนี้ ภาษาสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็มาตรงบลูทูธตัวนี้ครับ แล้วก็มาเพิ่มอุปกรณ์
ครับ
สั่งเขาค้นหาอุปกรณ์ เขาก็จะค้นหาแล้วรายชื่อมันจะปรากฏตรงนี้
ครับ
นะครับอย่างตัวนี้เห็นไหมอาคาอันติเมตเนี่ยสมมติเป็นชื่อของเราเนาะเราก็กดเข้าไปได้เลย
ครับ
นะครับแล้วทีนี้เขาจะให้เรายืนยันตรงหน้าจอนะครับว่าเชื่อมต่อไหมเราก็เชื่อมต่อเขาจะถามมือถือเราด้วย
ครับ
คือต้องกดยืนยันทั้งมือถือแล้วก็หน้าจอ ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเปิดแอร์ พัดลมแอร์ตรงนี้นะ
ครับ
เวลาเปิดพัดลมแอร์ดูตรงนี้ด้วยนะว่าน้ำยาแอร์เนี่ยมันออกไหมสมมติบางทีเราไปโดน แล้วน้ำยามันหายไป
อ๋อ
ครับมันจะออกแต่ลม
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้ต้องการความเย็นมากก็ตัวนี้ต้องการลมแรงมากก็ตัวนี้นะครับปรับทิศทางก็ตัวนี้ นะครับนี่และอันนี้ก็จะเป็นไล่ฝ้ากระจกด้านหลัง
ครับ
เปิดระบายอากาศข้างนอกตัวรถเข้ามานะครับด้านขวาคือใช้อากาศข้างนอกก็เหมาะสำหรับนานๆครับขับรถไปนานๆต้องการระบายอากาศอย่างเงี้ยครับก็มันจะลดการง่วงนอนได้นะครับเพราะจะเพิ่มปริมาณออกซิเจนให้ภายในห้องโดยสารมากขึ้นเนาะชาร์จแบตเตอรี่จะเป็นตัวนี้นะ
ครับผม
จะจะเป็นถ้าเป็นของ Samsung ตระกูล Android อะไรเงี้ยใช้ได้เลยนะครับ iPhone ก็จะเป็น iPhone สิบห้า
ครับ
ขึ้นไปถึงใช้ได้นะครับแต่ว่าทีเนี้ยถ้าสมมติหัวชาร์จไม่พอหลายคนนะครับนี่ ก็ใช้หัวแปลงเอาแต่ว่าด้านหลังก็มีให้เหมือนกัน
ครับ
ตัวเกียร์ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนาะ
ครับ
เราต้องกดตัวนี้ก่อนเราดันมาซ้ายสุด ครับหลังจากนั้นก็ขึ้นบน
ครับ
สังเกตดูเวลากล้องมองหลังทำงานนะครับจะมีเสียงตื้อตื้อสามตื้อแล้วก็หน้าจอ
ครับ
กล้องมองหลังเขาจะทำงาน
อ๋อ
ครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลัง ครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ไม่กดตัวนี้ใช่ไหมครับดันมายังไงมันก็จะเป็นเกียร์หนึ่ง
ครับ
ครับนั่นแหละก็อยู่ประมาณนี้ เบรกมือตัวนี้นะครับ
ครับ
อย่าลืม <laughs> ตอนออกอย่าลืมมาลงนะแล้วก็อย่าลืมทวนนิดนึงนะครับหกเดือนหมื่นโลเอารถเข้าเช็คเข้าได้ทุกศูนย์ที่เป็นศูนย์ อีซูซุเข้าได้เลย
ครับ
นะครับตอนนี้กี่โมงละ เดี๋ยวไปไต่ดูนาฬิกา ขออนุญาตปิดประตูนะครับผมอย่าลืมคาดเข็มขัดนะ อย่าลืมคาดเข็มขัดนะครับผม วันนี้ส่งมอบนะครับก็ส่งมอบกันสองคันคันหลังก็จะเป็นของเซลล์หนึ่งนั่นเอง นะครับ ลูกค้าน่าจะมาแล้วแหละ อันนี้เราแจ้งว่า อ่าเก้าโมงสี่สิบเก้านะครับก็ให้น้องเต้เนี่ย บีบแตรสามครั้งแล้วก็ออกได้เลยซึ่งเวลาลูกค้าจะสตาร์ทเครื่องนะครับเราสตาร์ทเครื่องแล้วเข้าเกียร์หรือไม่เข้าเกียร์เบรกมือลงไม่ลงไม่ลงนะครับดูที่ตัวไฟ daylight เข้าเกียร์ปุ๊บไฟ daylight ติดปั๊บ คือถ้าแต่ก่อนนี่สตาร์ทเครื่องปุ๊บติดปั๊บเนาะแต่ทีนี้บางทีไปจอดร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย เราจะจอดสตาร์ทเครื่องนอนอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ไอ้ไฟ daylight มันไม่ยอมดับเว้ยมันก็ไปส่องหน้าเพื่อนนะมันก็จะมีปัญหาเนาะ แต่ว่าตัวนี้ไม่นะครับถ้าเราสตาร์ทเฉยๆไม่เข้าเกียร์ไม่เอาเบรกมือลงมันก็นี่ไปแล้วไปแล้ว คันสีแดงมารับนะเมื่อกี้ นะครับจากค่ายมิตซูบิชิ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวไล่ขึ้น อืม ไปแล้ว